เราไทยอยู่ได้ ถึงทุกวันนี้ เพราะบรรพบุรุษของเรา เอาเลือด เอาเนื้อ
เอาเนื้อ
เอาชีวิต
เอาชีวิต
และความลำบากยากเข็ญ
และความลำบากยากเข็ญ
เข้าแลกไว้ เราต้องรักษาชาติ
เราต้องรักษาชาติ
เราต้องบำรุงชาติ
เราต้องบำรุงชาติ
เราต้องสละชีพเพื่อชาติ
เราต้องสละชีพเพื่อชาติ
เราต้องคุ้มครองชีวิต
เราต้องคุ้มครองชีวิต
และทรัพย์สินของประชาชน
และทรัพย์สินของประชาชน
กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักจงรักภักดีต่อชาติ
จักจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
และรัฐธรรมนูญ
และรัฐธรรมนูญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง
จักยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง
เพื่อระงับทุกข์
เพื่อระงับทุกข์
และบำรุงสุข
และบำรุงสุข
ให้แก่ประชาชน
ให้แก่ประชาชน
ตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักปฏิบัติหน้าที่
จักปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
และยึดศีลธรรม
และยึดศีลธรรม
เป็นหลักประจำใจ
เป็นหลักประจำใจ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักยึดมั่นอยู่ในวินัย
จะยึดมั่นอยู่ในวินัย
และรักษาไว้
และรักษาไว้
ซึ่งระเบียบแบบแผน
ซึ่งระเบียบแบบแผน
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
จะเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
และจักปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา
และจะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา
ด้วยความเที่ยงธรรม
ด้วยความเที่ยงธรรม
อย่างเคร่งครัด
อย่างเคร่งครัด
อุดมคติตำรวจกล่าวพร้อมกันเลยนะครับเคารพเอื้อเฟื้อ
ต่อหน้าที่กรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักมาในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนดำรงตนในยุติธรรมกระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต
ทั้งหมด เดี๋ยวผมจะสั่งพักแถวนะครับ แล้วจัดแถวใหม่นะครับ กลับไปที่ด้านหน้านะครับ ทั้งหมดพักแถว